สวัสดีครับ พบกับอิศราเช่นเคยครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศที่ดิน 1 ไร่ 1 งาน ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกครับ ที่ดินห่างจากสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์เพียง 2 กิโลเองครับ บรรยากาศด้านหลังติดลำธารธรรมชาติครับ ส่วนด้านหน้าจะติดทางสาธารณะคอนกรีตอบต.ครับ ที่ดินแบ่งขาย 2 แปลงครับ เนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน มีทางสาธารณะกว้าง 8 เมตร เชื่อมระหว่างแปลงครับ แปลงที่ 2 มีที่งอกด้วยนะครับ เสนอขายในราคาเพียงไร่ละ 4 ล้านบาท พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ พิเศษจัดสวนผลไม้มูลค่า 200,000 บาทฟรี สนใจโทรหาอิศราได้ที่เบอร์ 0952905227 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับอิศราที่ดินสินเชื่อ 100% ผมอยู่ที่ดินทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ